ใจของทุกคน ที่จะพยายามทุ่มเท ให้กิจกรรมกับลูกๆชาวคลองแห ให้เกิดทักษะกระบวนการ ความซาบซึ้ง ต้องการที่จะให้ ทุกคน ที่เข้ามาร่วมวันนี้ เป็นเพื่อนของคลองแห ที่มีโอกาสได้สืบทอด มรดกวัฒนธรรมอย่างแท้จริง โอกาสเหล่านี้หาได้ยากมาก จงพยายามจดจำกิจกรรม เพื่อนำไปสืบสาน วัฒนธรรมคลองแหให้เป็นที่ปรากฏ ขอฝากกับทุกๆคน และชื่นชมกับวิทยากรทุกๆคนด้วย
ครับสวัสดี โยมทุกคน ที่มาจากกรุงเทพ เอาของของหยิบมา มาไหว้ที่วัดคลองแห ผมดีใจมาก ตื้นตัน
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเกสรลำพูที่อุตส่าห์ เสียสละเวลา บางคนติดเรียนและติดงาน ก็อุตส่าห์มาให้ความรู้และให้ความสนุก แก่น้องๆทุกคน ก็รู้สึกสนุกมาก แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเกสรลำพูมากนะคะ ที่เสียสละเวลา มาให้ความรู้แก่พวกเราชาวคลองแหขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับพี่ๆเกสรลำพูนทุกคนนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องที่เสียสละเวลาอันมีค่าไม่ว่าจะเป็นเวลาเรียน เวลาทำงาน มาให้มาให้ความรู้มาให้กิจกรรมให้กับน้องๆชาวคลองแหนะคะ ถึงน้องๆกลุ่มมโนราทุกคนนะคะ กิจกรรมที่พี่ๆเขาให้ทำให้ปฏิบัติ แล้วก็ความรู้ที่ ตา ตาจัดอาจารย์ชีพ แล้วก็ครูชัยได้ให้ไปนะวันนี้ อยากให้น้องๆนำไปปฏิบัติ พี่พี่โอม ไม่มีโอกาสได้ล่ำลาน้อง เพราะพี่โอมไปฝึกสอน แต่พี่อีกปีกว่าๆก็ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็ต้องลาน้องๆ อยากให้น้องๆทำกิจกรรมอะไรให้เต็มที่เราอาจจะได้เจอกันแค่เพียงเวลาสั้นๆ แค่ปีกว่าๆเอง อยากให้น้องๆตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ เอ่อ ร่วมมือกันเนาะวันที่มีความสุขมากเลยที่ได้เจอน้องๆทุกคน แล้วก็ มันตื้นตันอะ เพราะหนึ่งเพราะมัน สนุกด้วยกันเราสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสนิทสนมกันแต่ว่า ยังไงพรุ่งนี้เราก็จะจากกันแล้วเนาะ ก็เต็มที่เลยกันนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มาจากกรุงเทพนะที่ได้มาเล่อ่ามโนราของเราแต่วันนี้มันไม่เต็มที่อาจจะว่าทุกท่านไปนิดนึงแต่ว่าอยากให้เด็กๆทุกคนที่ว่าได้เล่วันนี้ได้สืบต่อต่อไปนะอยากให้ใครมาเที่ยว มันคือคนต่างจังหวัดกรุงเทพได้วันนี้เขาไม่เคยเห็นนี่วันนี้ก็ได้เห็นเดียวของมันอาจจะว่ามันก็ได้ก็ มันคือช่วยบอกต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็รู้สึกประทับใจในตัวน้องๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจทำกิจกรรมที่พวกพี่นำมาให้นะคะ อยากจะให้น้องๆนำกิจกรรมวันนี้นะคะ ไปสานต่อ อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของเราที่เรามีของดีๆอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในชุมชนคลองแหนี้นะคะ ต่อไปนะคะ รักน้องๆทุกคนค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ อาจารย์ชีพ ผู้ชัยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ครับรวมถึงคณะ พระคุณท่านเจ้า เจ้าอาวาสด้วยนะครับ ก็ รู้สึกว่าที่มาทำกิจกรรมเนี่ย มันเหมือนแบบเวลาผ่านไปไวมาก เหมือนเราเพิ่งเจอกันแบบเมื่อเช้านี้แป๊บเดียวเราก็ต้องมานั่ง พูดคุยเปิดใจกันแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ต้องกลับแล้ว นะไปทำ แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองครับก็ คงต้อง ไปทำหน้าที่ของตัวเองครับก็คือวันนี้พวกพี่ก็พวกพี่เกสรลำพูก็มาทำ กิจกรรมนะครับก็อยากให้น้องๆครับเก็บความรู้นี้เอาไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมอะไรที่ ที่มันดีๆทุกอย่างถ้าอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำนะครับก็ขอให้เก็บไป ในความทรงจำได้นะครับ ก็ ไปแล้วครับหมดเวลาครับก็รักน้องทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับ ผมก็ขอบคุณพวกพี่ๆเกสรลำพูมากๆนะครับ ที่ทำให้พวกผมนะครับได้มีความสุข และ ที่ผมที่พี่ทำกับน้องๆที่ไม่ดีอะไรนะครับพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ ให้อภัยพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับก็ ก็ขอแบบก็ขอพูดแบบ สั้นๆนะครับไม่รู้ว่าความจริงมีอะไรจะพูดเยอะแยะนะครับ คือ สิ่งที่น้องๆบอกว่าขอบคุณพี่ๆที่พวกพี่เอากิจกรรมมาให้ เช่นเดียวกันครับพี่ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะที่แบบว่าพี่เอากิจกรรมมาให้แล้วน้องๆทุกคนให้ความร่วมมือครับแบบดีมากครับพี่ประทับใจมาก พี่ไม่เคยเห็นเด็กจังหวัดไหนครับเต้นได้เท่าจังหวัดนี้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็อยากจะบอกว่ายินดีที่เราได้รู้จักกันนะคะเพียงแค่แบบเวลาแค่คืนสองคืนก็ พี่ก็จะคิดถึงน้องๆไปตลอดค่ะ
ค่ะ ก็งานนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์ชีพนะคะ ที่ได้มีโครงการนี้ขึ้นค่ะทำให้ได้เจอพวกพี่เกสรลำพูนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะที่มีกิจกรรมดีๆมาให้พวกเราได้ทำกันค่ะ ค่ะ
พี่ก็ไม่มีเสียงเนาะก็ฟังฟังนิดนึง ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ น้องๆทุกคนด้วยที่ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี พรุ่งนี้พี่จะไม่แน่พี่อาจจะกลับก่อน นะ ก็อาจจะไม่ได้เจอกันนานอะไรขนาดนั้น แต่ก็ ขอให้น้องๆร่วมกันทำกิจกรรมต่อไป พวกพี่ๆทุกคนอย่างเช่นพี่ๆที่อยู่เป็นเฮดเจ็ดคน ก็ร่วมกันทำกิจกรรมกันทุกวันต่อไป แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ทำ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะคือร่วมสืบสานวัฒนธรรม โนราของหนูต่อไป นะคะแล้วก็อยากบอกน้องๆว่า รักน้องๆทุกคนเลยที่แบบ เวลาเจอพี่เราเรียกแบบพี่เบียร์มานั่งนี่พี่เบียร์มานั่งนี่อย่างเงี้ย อืม ค่ะ
ตื่นเต้น ก็ ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณน้องๆทุกคน ที่ให้ความร่วมมือกับพี่เป็นอย่างดี ไม่ทำให้เวลาที่พี่สละมาเสียเปล่า พี่ พี่อยากให้น้องๆจำจำมิตรภาพที่ดี จำความรู้ที่พี่ให้ จำทุกอย่างที่พี่สอน จำวัฒนธรรมของตัวเอง พี่พี่อยากอยู่นานๆแต่พี่ ต้องกลับไปทำงานของตัวเอง อย่าตลกนะ พี่ก็ขอให้น้องๆทุกคนทำเต็มที่ อย่าให้ความรู้ที่ได้สูญเปล่ แล้วก็ ขอบคุณที่รักพี่ทุกคนให้ความร่วมมือเชื่อใจและพยายามไปด้วยกัน อย่าลืมพี่นะ
พี่ขอบคุณตัวแทนพูดแทนพี่โฟนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ชีพนะ อาจารย์นะที่ได้ให้ผมมาทำเพื่อ สังคมคลองแหวัดและวัดคลองแห ขอบคุณพี่เกสรลำพูขอบคุณพี่ที่วัดป่าฆ้องปากแตกนะ ที่ได้เตรียมงานอุตส่าห์เตรียมงานทั้งเช้ากลางวันค่ำ ก็ช่วยกันเตรียมงานและขอบคุณน้องๆครับที่มาร่วมกิจกรรม ที่เห็นใจมากนะ แล้วก็ขอฝากให้น้องๆทำความดีไว้ครับเพื่อตัวเองครอบครัวและสังคมที่น้องๆอยู่ ทำความดีไม่ยากครับ แล้วก็ ทุกคนจะไม่จากไปจากสายตาจากพี่แล้วก็จากใจจะอยู่ในความทรงจำพี่ตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณพี่ชมรมเกสรลำพูมากครับ ที่เสียสละเวลามีค่า
หมดแล้ว หมดแล้วนี่ไง
น้องๆครับเชิญ
เนาะ
แค่ความรู้สึก
ยังไม่พร้อมอ่ะ พูดพูดอะไรก็ได้
ต้องพูดต้องพูดขอบคุณ
ต้องพูดสิครับ
อยากจะพูดอะไร
ก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ทุกคนนะคะ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของพวกพี่มาเพื่อดูแล น้องๆและก็ช่วยฝึกสอน น้องๆให้มีความเรียนรู้มากขึ้น และอยากจะบอกกับพวกพี่ว่าน้องรักพวกพี่นะและจะคิดถึงพวกพี่ตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพวกพี่นะคะ ชมรมเกสร ลำพูนะคะ ที่ ช่วยมาฝึกสอนพวกเรา ก็ขอขอบคุณที่ยอมเสียสละเวลาอันมีค่าของพวกพี่ที่มาสอนพวกเรา ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็ บอกว่าจะหนูจะไม่ลืมพวกพี่จะรักพวกพี่ตลอดไปค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณพี่กลุ่มเกสรลำพูนะคะ ที่ได้ให้ความรู้พวกเรา ตอนแรกเราอาจจะไม่รู้จักกัน แต่ตอนนี้เรากลับกลายเป็นพี่น้องกันแล้ว หนูรักพวกพี่ค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆเกสรลำพูนะคะ ที่เสียสละเวลามาให้พวกหนู หนูไม่มีอะไรจะพูดมากค่ะ หนูจะไม่ลืมพี่ หนูจะรักพี่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่มาช่วย ที่มาช่วยอบรมเราช่วยสอนเรา ถึงพวกพี่จะอยู่คนละภาคกับพวกหนู แต่พวกเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้สนุกมากเลยครับ ไม่เคยสนุกกับรุ่นพี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่เกสรลำพูมากเลยครับ
ครับออกไปอยากให้พี่มาอีกครับ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
ขอบคุณพวกพี่ที่สอนหนูนะคะหนูรักพี่ทุกคนค่ะ พูดด้วยพูดด้วยให้เพื่อนพูด พูดพูด พูดครั้งสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวไม่ได้เจอแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว โอเคเพื่อนพูด
ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากค่ะที่มาช่วยสอน และขอขอบคุณตาจันแล้วก็อาจารย์ชีพมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพี่ที่มีเวลามาสอนพวกเรา ถ้าพี่ไปแล้วหนูจะไม่ลืมพี่
ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากนะคะที่มาทำกิจกรรมให้พวกเรา ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากนะคะ ที่มาช่วยอบรม
ขอขอบคุณพวกพี่มากนะคะที่มาช่วยสอนอบรมพวกเราให้เป็นคนดีค่ะ
ขอขอบคุณพวกพี่มากๆนะคะหนูจะไม่ลืมความทรงจำครั้งนี้ค่ะ
หนูขอบคุณพี่นะคะที่มาสอนให้มีความรู้ค่ะ
ขอขอบคุณ
พี่ๆมากค่ะ ที่ได้มาสอนให้พวกเราได้มีความรู้มากขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณพวกพี่ด้วยนะคะ ที่มีการจัดอบรมครั้งนี้นะคะ หนูจะไม่ลืมความทรงจำที่มีต่อพวกพี่เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอขอบคุณพวกพี่ๆมากครับที่มาให้ความสนุกกับผมขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณพวกพี่ที่ที่มาช่วยอบรมพวกเรา ผมขอบคุณพวกพี่ครับที่อุตส่าห์เสียเวลามาสอนพวกเรา ขอขอบคุณพี่ๆที่เสียสละมาสอนพวกเรา
ขอขอขอบคุณพวกพี่ๆที่เสียสละเวลาตั้งแต่เช้าจนเย็นคงจะพี่ๆที่เหนื่อยมาก แต่ไม่เป็นไรครับพวกผมก็ดีใจครับ
หนูขอขอบคุณพวกพี่ๆมากค่ะ ที่เสียสละเวลามาทำกิจกรรมให้หนู หนูขอบคุณพวกพี่ๆมากค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆมากค่ะ
ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากครับ ผมขอให้พี่ๆเดินทางด้วยสวัสดิภาพครับ
ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากค่ะ หนูจะไม่ลืมพวกพี่ๆ ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆนะคะ ที่เสียสละเวลามาเพื่อสอนพวกเราก็วันนี้ก็สนุกมากค่ะ
ขอขอบคุณพวกพี่ๆมากค่ะ เวลามีกิจกรรมอะไรพวกเราก็จะร่วมทำไปกับพี่ด้วยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะที่มาสอนพวกเราให้ให้สนุกเท่าวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณด้วยนะคะพวกพี่เกสรลำพูวันนี้สนุกมากค่ะ ขอขอบคุณนะคะ พวกพี่ๆ วันนี้หนูดีใจที่ได้เจอพวกพี่ๆ หนูจะรักพี่ตลอดไปค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะหนูรักพี่ๆค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณพวกพี่ๆนะคะ
คนเก่ง ขอบคุณพี่
บอกอะไรกับพวกพี่ๆ
ความรู้สึกยังไงบ้างสนุกไหมวันนี้ บอกเลยความรู้สึก อยากพูดอะไรไหม
เรากลับมานะ
กอดพี่ต้ากอดพี่ต้า
พักก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
เนี่ย กอดพี่ต้าเลย
คิดก่อนนะคิดก่อน
พูดเลยครับ
ก็ขอขอบคุณพวกพี่ที่เสียสละเวลามาอบรมพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ
อ่าครบเรียบร้อยแล้วครับ อ่าน้องแจ็คจะพูดอะไรไหม พูดอะไรไหม
ขอบคุณพี่ๆมากๆครับที่ช่วยสอนเป็นผม
พูดอะไรนะคิดครบแล้ว
แล้วนะ โอเค ค่ะทีนี้เดี๋ยวเหลืออีกสี่คนเนาะเราก็จะครบ เอ่อเราเริ่มจากพี่โบ๊ทก่อนนะคะในส่วนที่อ่าตอนนี้พี่เขามาดูเรื่อง sound กับแสงสีเสียงนะคะพี่โบ๊ทมีอะไรจะพูดกับน้องๆคะ
พี่ก็ดีใจนะครับที่ได้มาจัดกิจกรรมให้น้องๆ ก็ ขอให้น้องๆนำความรู้ไปใช้นะครับ รักษาความดีในตัวน้องเอาไว้นะครับ ให้น้องทำความดีต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ
พี่ไมค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่ก็ดีใจค่ะแล้วก็อยากจะขอบคุณอาจารย์อาจารย์ทุกๆท่านแล้วก็ทางวัดคลองแหนะคะไม่อยากให้น้องคิดว่าวันนี้เป็นแบบการจากลาค่ะแต่อยากให้น้องคิดว่าวันนี้เราเป็นการเริ่มต้นที่เราได้รู้จักกันนะคะอยากให้น้องรักษาความน่ารักอย่างนี้ไว้เหมือนแบบเหมือนเกลือรักษาความเค็มนะคะแล้วพี่จะจำน้องและรักน้องตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เหน่งนะคะ
พี่ก็รู้สึกว่ามาที่นี่ประทับใจมากเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีกลุ่มน้องมโนรามารวมตัวได้ขนาดนี้ โดยไม่ได้เป็นวิชาที่เรียน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วไม่ค่อยได้พบเจอมาก รู้สึกว่าประทับใจจริงๆ แต่คิดว่าการที่มาได้มาวันนี้คิดว่าคงไม่ได้ครั้งแรกหรือครั้งสุดท้าย เพราะคิดว่าเราคงได้มีโอกาสพบปะซึ่งกันและกันอยู่ ยังไงก็ไม่ว่าวิทยาลัยวิทยาเราก็ยังคิดถึงกันเสมอ ก็ยังคิดว่าค่ำคืนนี้ไม่ได้คืนสุดท้าย จะมีวันต่อๆไปขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ เอ่อรู้สึก ไม่รู้ว่าจะเป็นคำพูดคำไหนไม่น่าเชื่อค่ะแล้วพี่ก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งพี่เชื่อว่าถ้าคืนนี้ค่ะพวกพี่เกสรลำพูกลับไปที่ห้องคงจะพูดกันว่า ไม่น่าเชื่อเราไม่ทำกิจกรรมที่ไหนที่น้องร้องไห้ได้มาก แทบจะทุกคนได้ขนาดนี้ ด้วยช่วงเวลาที่ จริงๆถ้านับจากวันนี้เอ่อนับจากชั่วโมงนี้นะคะ ไม่น่าจะถึงหนึ่งวันด้วยซ้ำตั้งแต่น่าจะสักแปดแปดโมงที่ผ่านมาจนตอนนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาประมาณสิบนาที ถ้านับแล้วก็ อีกชั่วโมงนิดๆ แต่เป็นความผูกพันเป็น สายใยที่มัน พูดไม่ออกนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันทำให้เราผูกพันกันได้มากขนาดนี้นะคะ ที่สำคัญค่ะ ครั้งนี้พี่ก็อยากจะให้น้องๆนะคะ ดังเช่นทุกๆคนหรือว่าอาจารย์ทุกท่านก็เคยบอกว่า ถ้าเราไม่รู้จักรักชุมชนเราเอง แล้วใครจะมารักชุมชนเราถูกไหมคะ ถ้าเราไม่รักษาวัฒนธรรมหรือว่า อะไรก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านั้นก็จะสูญหายค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อยากจะ ให้เรามา เอ่อให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมามองที่ด้านหน้า ค่อยๆซึมซับบรรยากาศในช่วงนี้กับข้างนอกที่ฝนน่าจะตกพรำๆ แปลกไหมคะ ตอนที่เราเล่นการแสดงอยู่ที่เวที มีฝนตกเม็ดเล็กๆลงมา ลองรู้สึกไหม พี่ไม่รู้ว่าใครพูดเหมือนพี่หรือเปล่า แต่พี่บอกว่าขอเถอะอย่าเพิ่งตก ให้จบก่อน เพราะทุกคนเตรียม ที่จะพร้อมแสดงเกิดขึ้น ทุกคนพร้อม แล้วเมื่อจบการแสดงชุดสุดท้าย ฝนเริ่มเม็ดใหญ่ขึ้นสังเกตไหมคะ แล้วมันพี่เชื่อว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง พี่อยากจะให้เรามาจดจำภาพตั้งแต่วินาทีแรกที่วันนี้เราได้เจอกัน รวมถึงณวินาทีนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มต่อไป ค่อยๆนะคะ ดูภาพซึมซับบรรยากาศที่ด้านหน้า ทุกคนลองเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ แต่ค่อยๆ เอ่อดูภาพ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ ตอนดูระวังเรื่องเทียนด้วยนะคะ ให้อยู่ในกระดาษเนาะ ค่อยๆดูภาพกันนะคะ ภาพเหล่านี้เห็นไหมคะว่าอ่ะมองเห็นชัดไหมคะ จากตอนแรกที่เราแทบจะไม่รู้จักกันเลย เพราะป้ายชื่อใบนี้ที่ห้อยอยู่ตรงคอน้อง มันทำให้เราค่อยๆรู้จักกันมากขึ้น จากสิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่าเขินอาย สิ่งที่ทุกคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันไม่เคยทำมาก่อน แต่ณวันนี้ค่ะ เราได้ร่วมทำสิ่งดีงาม ได้สร้างความสุขความสนุกสนานร่วมกัน เห็นรอยยิ้มกันไหมคะ เห็นความทุ่มเทของพี่ๆที่มอบให้กับน้องๆทุกคนและขณะเดียว กันน้องๆก็เต็มที่กับพวกพี่ด้วย ไม่ใช่เฉพาะพี่เกสรลำพูอย่างเดียวนะคะ พี่เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เข้ามาเติมบางอย่างในส่วนที่น้องอาจจะไม่เคยหรือว่ามาเติมบางอย่างที่น้องเคยมีแล้ว แต่พรุ่งนี้พี่ต้องกลับ แต่พี่ฝากไว้ว่าพี่ๆสตาฟอีกเจ็ดคนนะคะ น่าจะเป็นตัวแทนได้แล้วก็เชื่อมต่อกับน้องๆนะ เอ่อที่เรามารวมกันในครั้งนี้นะคะ และพี่ก็เชื่อว่าทุกๆคนค่ะสามารถที่จะมาสร้างกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าเราน่าจะมาทำกิจกรรมชุมชนเห็นไหมคะนี่ค่ะในที่สุดพี่เบก็ได้พบลูกแล้วนะคะที่จากกันมานาน เอาละค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า ของดีของชุมชนเนี่ยบางคนลิสต์ออกมาตั้งสามสิบกว่าอย่างนะคะไม่น่าเชื่อจริงๆว่า นี่เป็นเพียงแค่สิบนาทีได้ใช่ไหมคะพี่เบียร์สิบนาทีนิดเดียวน้องสามารถ list รายละเอียดออกมาว่าของดีมีตั้งเยอะตั้งแยะ เห็นไหมคะ และน้องก็สามารถอธิบายได้ว่า จริงๆของดีนั้นคืออะไรทุกๆคนสามารถรู้ได้ค่ะเพียงแต่ว่า เราจะนำความรู้เหล่านั้นออกมาได้ยังไง ภาพเหล่านี้นะคะก็เห็นถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไฟสว่างดูด้านหลังเนาะจะมีการติดภาพต่างๆที่น้องได้ระบายสีสันเกิดขึ้น ก็จะเป็นผลงานของน้องๆต่อไป เขากำลังทำอะไรเนาะคนนี้ อ๋อ จำได้ไหมคะอันนี้มันย้อนกลับมาบรรยากาศตอนแรกเนาะประมาณแปดโมงเช้าที่ผ่านมา นั่งนิ่งๆพวกพี่แปลกนะคะยังคุยกันเสมอว่าไม่เคยทำกิจกรรมที่ไหนที่ อยู่ดีๆสมุดหนึ่งเล่มน้องๆจดบางคนเป็นหน้าๆเลย ไม่น่าเชื่อค่ะ พี่เชื่อว่าไม่ใช่เพราะของที่พี่เบียร์บอกว่าใครจดเยอะหรือเล่นเกมแต่พี่เชื่อว่า สิ่งที่น้องๆทำอยู่มันเป็น มันเป็นสิ่งที่น้องๆก็น่าที่จะอยากหาความรู้เพราะว่า เรามี ผู้มีความรู้คุณครูต่างๆมาให้ความรู้กับเราใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ทุกคนดูเทียนกันด้วยนะคะเห็นมันจะโดนกระดาษกันแล้วเนาะ พี่คิดว่าภาพเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นภาพที่ทำให้เราย้ำเตือนนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งวันแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ พรุ่งนี้เรายังมีอีกหนึ่งวันเต็มๆเลย เพราะน้องก็นอนที่นี่พวกพี่ก็นอนกันแถวนี้พรุ่งนี้เช้าเราก็มาเจอกัน แล้วเราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันต่ออ่ะ เป็นไงคะมือกลองของเราใช่ไหม โอเค ค่ะ ทีนี้นะคะอ่ะพี่โบ๊ทคะ
เปิดเปิดกี่
ให้ทุกคนนะคะ
เปิดกี่ดวง
กลับหลังหน้าเข้าวงเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยเหรอ
ระวังเทียนด้วยนะคะ
โอเค